สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพีใน Online Station Scoop กันอีกครั้งนะครับ ก็ประกาศเปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเกมซีรีส์ใหม่ในตระกูล Tom Clancy กับเกม Tom Clancy XDefiant เกม เอฟ พี เอส แนว พี วี พี แบบ หก versus หก ที่มีรูปแบบการเล่นที่รวดเร็วและสามารถตอบสนองความต้องการของผู้เล่นทุกประเภทได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสายจริงจังที่เล่นเพื่อแข่งขัน หรือผู้เล่นสาย casual ที่เล่นเพื่อความสนุกกับเพื่อนๆ และสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะ คือเกมนี้เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆเลยล่ะครับสำหรับเกม Tom Clancy XDefiant นั้นนะฮะ จะเป็นเกมแนว First Person Shooting ที่รวมเอาระบบการยิงที่สมจริงเข้ากับระบบการปรับแต่งปืนอย่างอิสระ และมีระบบตัวละครฝ่ายต่างๆ จากจักรวาล Tom Clancy ที่ในเกมนี้จะถูกเรียกว่า Defiant โดยเกมนี้จะได้ผู้พัฒนาเป็นทีม Ubisoft San Francisco ซึ่งปกติแล้วจะเป็นทีมผู้รับผิดชอบเกม Rocksmith เกมดนตรีขาร็อกชื่อดัง ซึ่งผู้พัฒนากล่าวว่าเกม xdefiant นี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่ Defiant แต่ละฝ่ายนั้นจะมี skill ที่แตกต่างกันออกไป พร้อมกับระบบอาวุธที่ปรับแต่งได้อย่างอิสระที่จะได้ใช้โลดแล่นในโหมดต่างๆ เช่น โหมดยึดพื้นที่ หรือโหมด Escort ในแผนที่ขนาดใหญ่ที่มี plan จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ ก็ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกก็ประมาณ Overwatch นั่นแหละฮะ โดยที่เราจะต้องเลือกอาวุธให้เหมาะกับตัวละคร และมีธีมเป็นการผสมผสานกันของเกมตระกูล Tom Clancy อย่าง Ghost Recon The Division และ Splinter Cell ที่นำเสนอออกมาในรูปแบบพังร็อกนั่นเอง อย่างที่บอกไปนะฮะว่าตัวละครทั้งหมดในเกมนี้จะถูกอ้างอิงมาจากเกมในจักรวาลของ Tom Clancy ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็นฝ่ายต่างๆ ประกอบไปด้วยฝ่าย Wolf ที่มีอ้างอิงมาจากเกม Ghost Recon ฝ่าย Outcast และ Cleaner ที่อ้างอิงมาจากเกม The Division และฝ่าย Echelon ที่อ้างอิงมาจากเกม Splinter Cell ซึ่งตัวละครแต่ละตัวนั้นนะฮะ จะประกอบไปด้วย skill ที่แตกต่างกันไป ทั้ง skill ติดตัว skill กดใช้และ skill ไม้ตายที่ถูกเรียกว่า Ultra โดยจากตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะฮะ เราจะได้เห็นหน้าตา skill บางส่วนที่มีตั้งแต่การตั้งโล่ การปักเสาเพื่อ heal ไปจนถึง skill ล่องหนเลยทีเดียว แต่นี่เป็นเพียงแค่ skill ส่วนหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาเท่านั้น และผู้พัฒนายังบอกอีกว่าในอนาคตจะมีการอัปเดตตัวละครฝ่ายใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย นอกจากความอิสระในการเลือกฝ่ายแล้วนะฮะ ตัวเกมยังจะมอบความเป็นอิสระในการปรับแต่งอาวุธที่ใช้ด้วย ซึ่งอาวุธต่างๆ สามารถเลือกและปรับแต่งได้ตามรูปแบบการเล่นของผู้เล่นเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นลำกล้อง ปากกระบอก หรืออุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ ของทั้งอาวุธหลักและอาวุธรอง โดยสามารถสร้างเป็น loadout เอาไว้ และเปลี่ยนไปมาได้ทุกครั้งที่ผู้เล่นตาย เพื่อตอบสนองกับสถานการณ์ต่างๆของเกมในขณะนั้น ซึ่งตัวละครทุกฝ่ายสามารถใช้ loadout เดียวกันได้ โดยไม่มีการล็อกปืนเฉพาะฝ่ายแต่อย่างใด ทั้งนี้เจ้า Tom Clancy XDefiant เกมนี้นะครับ จะลงให้กับทั้ง พี ซี และเครื่องเกม Next Gen ทั้งหมดรวมถึงแพลตฟอร์มแบบ Cloud Play อย่าง Google Stadia และ Amazon Luna ที่จะรองรับระบบ Cross Play แบบเต็มรูปแบบผ่าน Ubisoft Connect โดยเกมนี้จะเปิดให้ทดสอบช่วง Closed Beta ในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ บนแพลตฟอร์ม พี ซี แต่แค่ในสหรัฐอเมริกาและแคนาดาก่อนเท่านั้นนะฮะ ซึ่งคนที่ได้รับเชิญไปทดสอบในครั้งนี้ สามารถกดชวนเพื่อนอีก ห้า คนที่เหลือให้เข้ามาเล่นด้วยกันได้ ดังนั้นไม่ต้องห่วงฮะ ไม่เหงาแน่นอน สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะ ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนและดูรายละเอียดของเกมเพิ่มเติมกันได้ที่เว็บไซต์ของ Ubisoft ได้เลย วันนี้ก็หมดเวลาของผมพี่ใน Online Station Scoop ลงแล้ว คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ